เป็นแหละแกไป ตอนนี้เนาะ
ครับ
ไม่มีคือถ่าย
เอฟมามันใส่ไม่พอดีอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอาไปเป็นคิตคิตตีเนาะอะไร
เออไปใส่
เป็นช่างตัดผ้ากลายเป็นช่างซ่อมผ้า เนี่ย
อืม
ซ่อมผ้า ชุด
ครับผมพยายามเลี่ยงอะละ
นั่นแหละเองหลีกเลี่ยงให้ตัวเองโหลด ให้ตัวเองโหลดเนี่ย เองแค่นี้แพ้แค่นี้แหละยี่สิบบาทเนี่ย ของจริงแล้วนะ ออมอยู่ก่อน กำลังเรียนรู้ก็ลูก ใช่ชุดที่เราจัด ลายละคร ลายละคร เออ อ่า ไม่กี่บาทนี่ทำให้เขากางเกงเอวยาวให้ซ้อมให้เขา
อืม
ดัดแปลง ดัดแปลงจากผ้าถุงใหม่ๆเอผ้าถุงที่นุ่งเหลว เอามาทำข้างหนึ่ง
อื
ห้าสิบบาท
มเอาเสื้อเก่ามาให้เราซ่อมใช่ไหม
ใช่ใช่เสื้อผ้าเก่าใส่ซิป ปะปะปะกางเกงหยิบใส่เปลี่ยนทรงเปลี่ยนทรงนี่จะได้เงินดีอยู่เปลี่ยนทรงนี่จากทรงเก่ามันมันล้วมมันขับอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาทำ ทรงใหม่ให้เขาดูดีกระทัดรัดอย่างเงี้ยก็ก็ได้เงินดีอยู่ได้เงินเร็วด้วย
ลักษณะเหมือนเขาไม่มีเงินซื้อใหม่เลยฮะ
จ้ะจ้ะเขาเขาประหยัดน่ะคือประหยัด พอจะซื้อไหมก็เสียดายไงเสียดายเงินก็คือ save save ใช้เงินเป็นละตอนในช่วงนี้ใช้เงินเป็นนะจ๊ะ แต่ว่าก็ก็ผลกระทบหลายอยู่ ถ้าเราไม่ทำเลยก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าเราทำก็บางอย่างก็ขาดทุนแต่ ก็ก็ต้องเลี้ยงตัวเจ้าของไปก่อนนะจ๊ะ
โอเค